หาโดเมน วันนี้ตัวมันใหญ่ หาโดเมนนะคะ โดยนำข้างในนี้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น y เท่ากับก้อนของ x แล้วใช่ไหมคะ นะ y เป็นก้อนของ x แล้ว แล้วก็จับตัวนี้มามากกว่าเท่ากับ0แล้วไงคะ
คูณ-1ทั้งสมการ
คูณ-1ทั้งสมการกลายเป็นตัวนี้ น้อยกว่าเท่ากับ0ค่ะ
แล้วก็แยกเป็นสองวงเล็บ
แยกเป็น2วงเล็บครูขึ้น x ไว้ก่อนแล้วกัน ได้เป็นอะไรคะ
-2บวก2ครับ
-2กับบวก2แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ขีดเส้นจำนวน
ไปขีดเส้นจำนวนนะคะ ดูธาตุน่าจะจบที่เส้นจำนวนได้ จบที่เส้นจำนวนใส่อะไรคะ
-2กับ2ครับ
-2กับ2เครื่องหมายคือ
น้อยกว่าเอา น้อยกว่าเท่ากับอ๋อ
เอาช่วงไหนคะ
เอาช่วงลบ
ช่วงลบคือช่วงปิดนี้ ใช่ไหม
ครับ
ใช่นะคะ ดังนั้นเราตอบได้แล้วว่า โดเมนนะ ดังนั้นตัวของโดเมน เท่ากับ
ปิด-2ถึงปิด2
ปิด-2ถึงปิด2ค่ะ ต่อไปหาเลนจ์กันซะหน่อย ทำไงคะ
ยกกำลังสองสองข้าง
จะหาเลนจ์ยกจัดรูปก่อนนะ
ครับ
บอกเผื่อใครเข้ามาไม่ทันนะคะ เราเขียนให้เขาละเอียดเลยนะคะ ยกกำลังสอง ทั้งสองข้าง ผมได้ออกมาเป็น
y กำลังสองเท่ากับ4ลบ x กำลังสอง
ครับ
โดยที่ y มากกว่าเท่ากับ0
ที่เราต้องเขียนอันนี้ไว้เพราะ
อืม
ตรงนี้ใช่ไหม y มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากรากใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคนะคะ เยี่ยมค่ะแล้วไงต่อคะ
แล้ว x มันจะเท่ากับบวกลบ square root 4ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง
อ๋อเดี๋ยวเราทำให้เพื่อนดูหน่อยนะ อันนี้เป็น4ลบ y แล้วเราก็ได้ x ออกมาเท่ากับบวกลบ square root 4ลบ y กำลังสองค่ะ
แล้วก็จับข้างในมามากกว่าเท่ากับศูนย์
y 4ลบ y กำลังสองเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0
แล้วก็คูณลบครับ
คล้ายๆเดิมใช่ไหมคะ
ครับเหมือนกัน
เหมือนกันเลยแค่เปลี่ยน x เป็น y แค่นั้นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ก็ไปจบ
ก็อ๋อ
อ๋อแยกอ่ะแยก
เอามันต้องแยกลงก่อนถึงจะเร็วดี
ตัวประกอบก่อน
พื้นที่มันน้อยนะ
นั่นแหละสิครูใส่พื้นที่น้อยไปหน่อย อ่ะ y บวก2น้อยกว่าเท่ากับ0นะ
ก็ได้เป็น แล้วก็ intersect ปิดศูนย์ถึง
ครูขอ ขึ้น
infinity อ๋ออย่าง
ขึ้นไปก่อนนะ
ครับ
นี่ก็จะกลายเป็นลบ2บวก2แล้วหนูก็เอาช่วงที่เป็นบวกใช่ไหม เอ้ยช่วงที่เป็นลบ แล้วต้องอะไรนะ
Intersect กับปิดศูนย์ถึง infinity
ต้องเอา0ตรงนี้มาด้วยนะคะ intersect ช่วงปิด0ถึง infinity แล้วเราก็เอาตัวที่มันซ้ำใช่ปะ
ครับ
intersect กันนะคะ เพราะฉะนั้น range เราก็ตอบ
ปิดศูนย์ถึงปิดสอง
ปิด0ถึงปิด2เห็นนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะชวนากรนะคะ นี่เอาตัวที่3นะ ตัวนี้มาจากค่า y ที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ